ดีจ้าคุณโมบาย นั่นแหละที่บอกว่า เอาอีกสักสองสามอัน แต่ก็ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็ สวัสดีค่ะ มาชมสวนด้วยกันนะคะ สวัสดีคุณนะคะ ไปแล้วจ้ะเขาเรียกกลับบ้านแล้ว ได้อยู่ หน้าตามจ้ะพอได้กิน ปลูกทิ้งปลูกขว้าง เดียวน่ะ แต่ว่าลูกชายแกกับหลานอยู่จ้าอยู่อยู่อยู่แต่ทำงานช่วยกันตัดหญ้าหน้าบ้าน ให้กำลังใจนะคะ พี่บุญมี ขอบงามไหมจ้า พอได้กินอยู่ ขอบคุณค่ะที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ มีแต่ให้มีแต่เข้าไปให้กำลังใจเพื่อนๆไปทีก็คือเขาปิดต้นผักอันนี้ลองปลูกดูจ้า เนี่ย พอได้กินอยู่จ้า ขอบคุณนะคะขอบ ทุกกำลังใจขอบคุณ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขทำอะไรขอประสบผลสำเร็จ เร็วๆ อุ๊ยตรงนี้ต้นมันงามอ่ะ ถ้าเราใส่ค้างให้เขาอะเนาะดูสิคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันจ้ะ เนี่ยค่ะ พอได้กินพอได้กิน อยู่ในป่าหญ้า อืมพอได้กินจ้าดูสิแล้วไม่มาสองสามวันเขาแก่หมดแล้วจ้าเนี่ย ก็ชื่อเล่นกันเนาะคุณโมเนาะ ขอบคุณนะคะป้าเฟยแค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวหนูลงแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วจ้ะ ขอบคุณที่กันเลยจ้ะ ไม่ได้ละ เหมือนอะไรมากินค่ะแต่ลูกนี้ได้อยู่เนาะ อ๋อป้าป้าเฟยใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ สองล้านดวงตาที่อยู่เป็นเพื่อน <laughs> แอบหลอย <laughs> พอดีอะไรว่าจะอยู่กับบ้านคุณโมเมื่อตอนอุดมสมบูรณ์ไหมคะ มีทุกอย่างเลยจ้ะ นี่ก็กล้วยหอม อ๋อ ยังอีกนานเลยเรียกไม่ถูกไม่รู้ ก็เข้าไปดูคลิปอยู่ให้บ่อยๆอยู่จ้ะ <laughs> ขอบคุณเหมือนมันหมดชุดแล้วค่ะ มันยังไม่ไอ้นี่ แต่ยังว่า ข้างร่องนี้มันบ่ายว่ามาธุระเนี่ยแหละพาย่ามาสวน เราก็เลยลองลอง ขึ้นดูสิ จ้าเดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวเจ้านายกลับบ้านกันแล้วจ้า เดี๋ยวคุณย่าหงุดหงิด คนแก่ยิ่งอารมณ์แปรปรวนอยู่ <laughs> อ๋อป้าเฟยคนโคราชจ้า หนูว่าคนบุรีรัมย์จ้าทางผ่าน <laughs> เดี๋ยวปีใหม่ก็คงได้กลับบ้าน จ้าขอบคุณค่ะสู้ๆจ้าเหมือนกันจ้า คุณเฟย <laughs> เปิดตาดูเฉยๆ <laughs> ว่าเออ เราจะพูดคล่องไหมเพราะพูดไม่ค่อยเป็น คุณเฟยน้ำตานะคะ บรรยากาศดี จ้าขอบคุณค่ะก็ว่าอยู่ก็จะเอากลางคืนอยู่จ้า ให้กำลังใจ อยู่เป็นเพื่อนตั้งนานเลย จ้าสู้ๆ
เยอะแยะเลย
ให้แกนั่งอยู่หน้าบ้านเราเลยมาดูท้ายสวนหน่อยเดินมาดู
โอ้ยขึ้นปุ๊บปุ๊บ เปลี่ยน
ขึ้นกี่โมงคะเดี๋ยวหนูให้เข้าไปให้กำลังใจจ้า จะเป็นคนที่ไปบ้านใครแล้วอยู่จนโหนั่น อ้าวบอกกุ้งทางนู้นเขาดูดจับไปแล้วนี่จ้ะหมดแล้ว ไม่ได้มาสองสามวัน ขึ้นกี่โมงคะเดี๋ยวหนูให้เข้าไปให้กำลังใจจ้า จะเป็นคนที่ไปบ้านใครแล้วอยู่จนโหนั่น ยังคะป้าเฟย ถึงไหนแล้วจ้าปอไหนแล้ว แล้วป้าเฟยจะ
ตัดยาก
ก็ตัดยาวๆยกไปแล้วไป ให้เขาตัดต้นกล้วยไปทำกระทง แล้วไปตัดเอาเล็กๆเที่ยวได้จ้ะ เนี่ยค่ะร่มรื่นสวยบรรยากาศดีจ้ะ ถ้าผ่านมาก็แวะมาได้ทักมาจ้าเดี๋ยวพามาชม ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว ลงเลยจ้าไม่สะดวกจ้ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันเลย ฝรั่งวันนี้ไม่ได้เก็บจ้าไม่มีออเดอร์ บรรยากาศอ๋อป้าเฟยคนโคราชจ้าหนูว่าคนบุรีรัมย์จ้าทางผ่าน <laughs> เดี๋ยวปีใหม่ก็คงได้กลับบ้านเวลาของเขา แต่ถ้าเขาเราลองเราก็ขึ้นดึกๆหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกคะ เผื่อคนอื่นเขาเปิดตาทิ้งไว้ เชิญนะจ๊ะ วันนี้บรรยากาศดีจ้ะ นี่ค่ะก็พอได้กินเนี่ยดีต่อใจอยู่ <coughs> แล้วคุณโมช่วงนี้ว่างเลยจ้าแวะเข้ามาได้เนี่ย เนี่ยฟักทองเราก็มาปลูกไว้แบบไม่ได้อะไรเลยทางนี้ไม่งามค่ะข้างในเมื่อกี้เดินกลับแล้วลูกจะได้กินนะคะ เนี่ยค่ะบอก <laughs> จะบ่น ว่าพี่รถแอบ <laughs> ก็ส่วนที่ของเจ้านายนะคะที่ถ่ายลงคลิปไปดู ก็เราก็เอามาก็รื้อมาก็เอาส่วนที่ใช้ได้ก็ใช้ได้เกือบหมดค่ะแล้วเราก็มาต่อเติมเอาใหม่ ก็เราก็เอามาก็รื้อมาก็เอาส่วนที่ใช้ได้ก็ใช้ได้เกือบหมดค่ะแล้วเราก็มาต่อเติมเอาใหม่ ดีปลอดโปร่ง ลมพัดเย็นสบาย เนี่ยปลาเย็นๆนะมาแล้วจ้ะ อย่าตาลายนะจ๊ะพาเดินชมสวน เนี่ยค่ะเดี๋ยวไปลอยตก เอาไปกินสักสองสามตัว
ไม่เหลือหาผักเลย
<laughs> มาสิคะมีเวลาว่างก็มามาเลย
มันขึ้นเป็นฝรั่ง เทียนต้นเบลอเลย
จัง ยังไงก็นั่นสวนก็สวนเจ้านายเราเนาะ <laughs> เขาจะมีคนงานประจำจ้ะ อันเนี้ยเก็บเมื่อกี้เนี่ยค่ะ นี่ดู ก็ได้อยู่นะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มาชมสวนด้วยกันนะคะ สวัสดี อืม ไม่ไม่อะไรหรอกหนูภูมิใจฟักทองอย่างเดียวเพราะหนูไม่ยังไม่เคยปลูกปลูกแล้วได้ผลน่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ลองดูเนี่ยเขียวเสวยนึกว่าน่าจะติดลูกอยู่ตุ่มๆเล็กๆ อ๋อ เกรงใจเจ้านายเขายังไม่สะดวกค่ะ <laughs> อันนี้เรามาเปิดตาเล่นๆ <laughs> ปลอดโปร่ง ลมพัดเย็นสบาย ต้นเนี้ยดกอยู่จ้ะแต่ลูกไม่ใหญ่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย จ้าหน้ายวนหนูก็ชอบเข้ามาใส่สวน <laughs> แอบแอบเจ้านาย เนี่ยพ่อบ้านเขาไปท้ายสวนมาก็ได้กล้วยสุก คาเครือกล้วยหอมมาต้นหักต้นล้มมั้ง มันก็ได้กินอยู่นะคะ <laughs> จ้ามันเยอะอะไปให้กำลังใจเขาอย่างเดียวเลยจำไม่ได้ว่าเออ บ้านนี้เป็นในแต่สวนมากอะจำพี่บุญมีได้ คุณเฟยนามตาสวัสดีคุณโมค่ะสวัสดีทักทายเอากันนะคะ เนี่ยมีป้าเฟยมาให้กำลังใจเป็นคนแรกเลย